น้ำในบ่อปลาจะแดงจะสวยปลาจะสุขภาพดีเราควรหาอะไรมาใส่เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปคุยกันครับสวัสดีครับผมหนึ่งจากเพจปลากัดแปดริ้วเราดั้งเดิมนะเพื่อนๆครับ การที่เราทำปลาเนี่ยทำบ่อปลาเนี่ยสำหรับคนทำบ่อนะครับมีบ่อ เราเนี่ยจะมาคำนึงถึงแต่ว่า จะมาดูแลผิวปลามาทำตัวปลาเนี่ยเฉพาะตอนที่เราเอาขึ้นจากบ่อเนี่ยไปหมักเนี่ยมันยังไม่ได้ นะครับเราควรจะทำเนื้อหนังตั้งแต่ในบ่ออยู่แล้วสร้างความเนื้อหนังหนังดีๆให้หนังปลาหนังดีตั้งแต่อยู่ในบ่ออยู่แล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนที่ทำปลาใหม่ๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันทำมาเนี่ยฉันก็สายพันธุ์ดีนะแต่ทำไม ขึ้นมาจากบ่อหนังฉันไม่ได้เท่าเขาหรือว่าเลี้ยงก็เลี้ยงเหมือนกันทำไมหนังเราไม่ดีเหมือนเขาอะไรเงี้ย คนที่ทำมานานๆนะครับเขาจะทำปลาเขาจะทำหนังปลาตั้งแต่อยู่ในบ่อเลย นะครับคราวนี้ เขาก็จะทำน้ำให้เหมือนน้ำที่หมักนั่นแหละ นะครับคราวนี้เรามาดูกันว่า เขานิยมใส่อะไรกันบ้างนะครับบางคนเนี่ยก็เอาใบหูกวางใส่เลยน้ำก็จะแดงจะใสเลยจะแดงสวยเหมือนน้ำหมักเลยนะครับหรือว่า ถ้าบางที่หาใบหูกวางไม่ได้ หายากเพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับน้ำถึงจะแดงสวย ก็จะเอาใบมะพร้าวก็ดีนะครับก็ดีนะครับหรือว่าอาจจะมีการใช้เปลือกสีเสียดก็ได้นะครับแต่ครั้นี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกมาเนี่ยอย่างใบมะพร้าวเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับใบมะพร้าวหาง่ายแต่เวลาใส่ไปในบ่อแล้วมันจะรกเวลาตักปลามันจะติดใบมะพร้าวติดทางมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยใบหูกวางหายากต้องใช้ปริมาณเยอะนะครับสีเสียดก็ต้องไปซื้อไปหาอาจจะใช้เงินหลายบาทนะครับ มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอันนี้ก็เขาพูดมาหลายคนว่า บ่อปลาผมมาอยู่ใต้ต้นนี้เนี่ยน้ำแดงมากเลยแล้วปลาเก่งหนังดีผมก็เลยทดลองแล้วบังเอิญต้นนี้มันมีอยู่ในบ้านพอดีผมก็เลยไม่ได้ตัดออกตอนนี้ผมทำบ่อเนี่ยผมก็เลยเอาต้นนี้ไว้เลยเพื่อนๆดูครับต้นนี้ ต้นขี้เหล็ก นะครับต้นขี้เหล็กแล้วผมก็ได้ทดลองโดยการที่เอาใบร่วงๆมาเนี่ยแค่กำมือเดียวนะใส่ไปในน้ำประมาณ1,000 ลิตรเนี่ยโอ้โหน้ำแดงสวยแล้วไม่รก น้ำไม่เป็นฝ้าไม่รกแล้วสังเกตว่า ถ้าเราเอาปลาอ่อนปลาเพิ่งเกิดอะเทลงไปแล้วลูกไหลใส่ลูกไหลจะอยู่ได้นาน ลูกไหลจะอยู่ได้นานกว่าน้ำใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าน้ำมันแดงแบบไหน ไม่รู้ว่าเห็นสีหรือเปล่าแต่เพื่อนๆน้ำมันแดงสวยมากเลยเดี๋ยวผมหาแก้วตักให้ดูก่อน นะ น้ำมันแดงสวยมากเลยครับ ถ้าอยู่นานๆเนี่ยจะแดงจนดำเลย ไม่เห็นตรง ต้องดูที่บ่อนะครับมันจะแดงแดงแบบเหมือนน้ำหมักเลยอะนะครับ เนี่ยแดงแดงเหมือนน้ำหมักเลยนะครับเพื่อนๆเห็นป่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้เห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยจะแดงแต่ไม่ได้แดงขุ่นนะแดงใส แดงใสสวยเลยแหละเหมือนที่เราพยายามหาใบหูกวางที่มันหมักแล้วได้น้ำที่ดีเลยอย่างนี้เลยครับ เนี่ยแดงสวยมาก นะครับ เนี่ย3-4 บ่อเนี่ยใบมันลงนะครับ อันนี้ใบไม่ได้ลง เพราะว่ามันอยู่ห่าง นะครับ อันนี้ก็ลงไม่กี่ใบเอง แต่น้ำก็ถือว่าสวยเลยเหลืองเลย นะครับ อันนี้ไม่ ลง นะครับ เพื่อนๆ ผมเห็นแล้วก็เรื่องของผมไปหาดูเอกสารเกี่ยวกับพวกตำรับ ยาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ต้นขี้เหล็กเนี่ย มันก็มีคุณสมบัติของการรักษาผิวพรรณรักษาโรคผิวหนังได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยว่า มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี ต้นขี้เหล็กหรือจะหามาปลูกเพื่อจะเอาใบมันเนี่ย ในการมาใส่บ่อปลาก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่านะไม่ต้องไปหาใบหูกวางซึ่งมันใช้ปริมาณเยอะดีไม่ดีบ่อนึงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่ครึ่งกระสอบถึงจะแดงได้ขนาดนี้แต่อันเนี้ยโอ้โหน้อยมากเลยแล้วไม่รกด้วย ไม่รกคือว่าเวลาเราใส่ไปในบ่อมันไม่เป็นขยะเหมือนทางมะพร้าว นะครับไม่เหมือนทางมะพร้าวอะไรเงี้ยแล้วหนำซ้ำดีไม่ดีก็เก็บยอดกินเก็บดอกกินได้อีกนะครับได้ประโยชน์หลายอย่าง นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะผมเจออะไรดีๆใหม่ๆที่ว่าน่าจะมีประโยชน์เนี่ยผมก็จะเอามาบอกเพื่อนๆอยู่นะครับแล้วก็ อันนี้ผมก็บอกพวกนี้ก็ยังไม่เคยได้ใส่ปลานะแต่หลายคนที่ผมไปคุยกันเนี่ยเขาบอกว่า หนังมันดี เราจะเห็นเลยแล้วโอ้โหหนังดีเขม่าดำตั้งแต่อยู่ในบ่อกันเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทดลองทำดูครับหรือว่าใครมีประสบการณ์นะเรื่อง ใบขี้เหล็กกับบ่อปลาก็ลองเม้นต์กันมาดูเผื่อเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเข้ามาใน เข้ามาดูมาอ่านคอมเมนต์เขาอาจจะได้ประโยชน์กลับไปด้วยนะครับยังไงก็ช่วยๆกันสร้างสรรค์วงการกันต่อไปนะครับลองไปทำดูครับสวัสดีครับ